ถ้าคุณกำลังจะกดสมัครแอป TurnCred เพราะเห็นว่ากู้ง่ายอนุมัติไวไม่เช็คเครดิต หยุดก่อน วันนี้จะพาไปดูแบบเคลียร์ๆนะ ว่า TurnCred คืออะไรได้จริงไหม ดอกจริงเท่าไหร่ และทำไมหลายคนบอกว่าต้องคิดดีๆก่อนกดกู้ ดูคลิปนี้จบก่อนนะ คุณก็จะรู้เลยว่า ควรกู้หรือควรหนี นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ช่วงนี้แอปเงินด่วนเนี่ยโผล่ขึ้นมาเต็มฟีดกันเลยนะ และ TurnCred เนี่ยก็เป็นหนึ่งในชื่อที่คนค้นหาเยอะมาก เพราะโฆษณาว่าอนุมัติไวไม่เช็คเครดิต กู้ได้ทุกอาชีพใช้เอกสารน้อย ฟังดูดีมาก แต่คำถามคือมันคือแอปกู้เงินถูกกฎหมาย หรือเป็นแอปปล่อยกู้ทั่วไปที่ต้องระวังกันแน่ TurnCred เนี่ยไม่ใช่ธนาคารนะ ไม่ใช่สถาบันการเงินที่อยู่ในรายชื่อของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ว่าทำงานคล้ายๆกับแอปกู้เงินรายย่อยนะ ที่ให้วงเงินเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ เวลาคุณกดสมัครเนี่ยเขาจะให้คุณกรอกข้อมูลพื้นฐานนะ เช่นชื่อเบอร์โทรรายได้งานที่ทำ บางเคสนะก็มีให้อัปโหลดสลิปอัปโหลด statement สามเดือน บางคนเนี่ยไม่ต้องเลยก็มีนะ ตรงนี้แหละที่คนคิดว่ามันง่ายจัง พอกรอกเสร็จเนี่ยเขาก็จะคำนวณวงเงินจากรายได้ที่คุณใส่นะ แล้วก็ขึ้นตัวเลขวงเงินแบบประมาณการ เช่น สองพัน ถึง สองหมื่น บาท แต่อนุมัติจริงเนี่ยจะได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องนะ หลายคนคิดว่าแอปนี้เนี่ยเหมือนฟินเทคหรือธนาคาร แต่จริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขมีแบบนี้นะ หนึ่ง ดอกเบี้ยอาจสูงมาก หลายคนเนี่ยรีวิวว่าได้กู้จริงนะ แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็แพงกว่าแอปที่มันถูกกฎหมาย สอง ต้องชำระคืนเนี่ยเร็วมาก บางรายเนี่ยให้กำหนดคืนนะ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เท่ากับว่าเป็น short-term loan ซะมากกว่าเป็นสินเชื่อปกตินะ สาม อนุมัติไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย บางคนได้ สี่พัน ทั้งที่ระบบก็ประเมินว่ามีรายได้ดี แสดงว่าคิดวงเงินนะตามความเสี่ยง และสี่ บางคนบอกว่ายอดโอนจริงเนี่ยไม่เท่ากับยอดอนุมัตินะ เช่นอนุมัติ สามพัน แต่โอนจริงเนี่ย สองพันสี่ร้อย ส่วนต่างก็คือว่าเป็นค่าธรรมเนียมล่วงหน้านั่นแหละ ตรงนี้ก็ต้องควรเช็คดีๆนะ ก่อนที่จะรับเงิน ในกลุ่มออนไลน์เนี่ยหลายคนก็แชร์ประสบการณ์นะ ว่าได้เงินจริง โอนจริงภายใน ห้าถึงสิบ นาทีหลังอนุมัติ ใช้แก้ขัดได้ในยามฉุกเฉิน แต่ก็มีอีกมุมนะที่ต้องฟัง ดอกเบี้ยสูงกว่าที่คาดนะ ยอดต้องจ่ายคืนเร็วนะทำให้หมุนไม่ทัน จ่ายช้าเนี่ยดอกเบี้ยก็เพิ่มทันที แล้วก็ติดต่อยากนะในบางเคส บทสรุปก็คือคนที่ใช้แล้ว work เนี่ยจะเป็นคนที่กู้แล้วคืนเร็วได้นะ แต่คนที่หมุนเงินไม่ทันเนี่ยอาจจะเจอภาระหนักมาก TurnCred ก็น่าจะเหมาะกับคนแบบนี้นะ ใครที่ต้องการเงินด่วนแบบมากๆตอนนี้เลย ไม่ซีเรียสดอกเบี้ย มีกำลังคืนนะภายในไม่กี่วัน ต้องการวงเงินเล็กๆ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท แต่ไม่เหมาะเลยนะ ใครที่ต้องการสินเชื่อผ่อนแบบรายเดือน คนหมุนเงินไม่ทัน คนรายได้ไม่แน่นอน คนที่ไม่ชอบโครงสร้างดอกแพงแบบ short term loan นั่นเอง ก่อนกู้เนี่ยอยากให้คุณเช็คสี่อย่างนี้ก่อนนะ หนึ่ง ดูดอกเบี้ยจริง ถ้าเกินกำลังไม่ต้องกู้ สอง ดูยอดโอนจริงนะ ถ้ายอดหายไปเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ยคำนวณใหม่ให้ดี สาม ดูวันครบกำหนด ถ้าต้องคืนเร็วและคุณเนี่ยหมุนเงินไม่ทัน อันนี้เดือดแน่นอน และสี่ ดูรีวิวผู้ใช้นะ เข้าไปอ่านในกลุ่มในเพจเตือนภัยสิ คนเคยใช้เนี่ยเขาจะรีวิวตรงที่สุด TurnCred ก็คือแอปที่มันกู้ง่ายจริงนะ ได้เงินจริงในหลายเคสเลย แต่ต้องระวังเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็กำหนดคืน เพราะมันเนี่ยเร็วมาก เหมือนเงินด่วนฉุกเฉินสายฟ้าแลบ ถ้าคุณพร้อมรับในเรื่องของดอกและการคืนไวได้เนี่ย ใช้แก้ขัดได้เลย แต่ถ้าคุณเนี่ยยังหวังจะกู้แบบผ่อนยาวดอกตามแบบธนาคารแล้วก็ ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์เลยนะ แล้วคุณล่ะ เคยใช้ TurnCred ไหม ได้เท่าไหร่ เจอปัญหาอะไรบ้าง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ